แต่รู้สึกว่า อยากสนิทกับเพื่อนมากกว่านี้อีกครับ
อืม
อืม
บางทีปอก็ตั้งใจซ้อม ครูว่าแบบ ไอการที่จะมีเวลาไปเล่นมันอาจจะน้อยลงน้อยน้อยน้อยกว่า เออ ไม่ไรเดี๋ยวไอ้เรื่องนี้ก็นะเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะครูครูก็จะบอกว่าคือเวลานอนไอ้นี่ก็จะนอนก่อน
ใช่
เวลาคนอื่นเขาคุยกันไร้สาระไอ้นี่ก็จะซ้อมอยู่
อ่า
อะไรเงี้ยมันมันก็
เพราะว่าส่วนส่วนใหญ่ช่วงเวลาที่จะมานั่งคุยเล่นกันก็จะเป็นตอน ก่อนนอน
อ๋อครับ
ซึ่งเป็นเวลาที่เราไปนอนแล้ว ก็เลยไม่ค่อยได้มี
ซึ่งดี
มันเหมือนกับ อาจจะดีในดีในแง่ของการเป็นคนจะต้องทำงานนะคะแต่ว่ามันอาจจะขาด ขาดเรื่องบางอย่างที่จะคุยกับคนอื่นเขาอะเหมือนแบบเขาคุยเรื่องเมื่อคืนนี้เขาคุยกันเรื่องนั้นนี่เรา
ครับ
อะไร
เรื่องเราหลับหมดแล้ว
เราไม่รู้เรื่องเลย <laughs> เอออย่างเงี้ย
ในในมุมของพี่ปุ้ม สิบเอ็ดสัปดาห์ของ ปอเป็นไงบ้างครับ
ปอปอก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเป็น ปอก็เป็นนักเรียนตัวอย่างอีกคนนึง
อืม
อืมที่แบบว่าเออ
ขอบคุณครับ
ถ้าครูจะพูดยกตัวอย่างใครที่เป็น ที่ให้ให้เพื่อนๆฟังว่าแบบทำอย่างเขาสิครูก็น่าจะยกตัวอย่างปอ <laughs> เออเพราะเรารู้หน้าที่ว่าจะทำอะไร
แหมผมกำลังจะยกตัวอย่างเกรฟ ให้ดูเอาไว้เป็นเยี่ยงเป็นเยี่ยงอย่าไปเอาอย่าง
ครับ
อืม
แล้วปออยากจะบอกใคร
ครับ ก็อยากจะบอกใคร
แต่ไม่บอกว่าเรื่องอะไร
ทำอะไรแล้วมีความสุขมากที่สุดในการอยู่บ้าน เอ เอฟ ไม่นับการโชว์บนเวที กิจกรรมอะไรหรือโมเมนต์ไหนที่ชอบ แล้วรู้สึก อยากให้มันเป็นอย่างนี้อีกอยากให้มันมีอย่างนี้อีกอะไรเงี้ย
อืม อืม
อยากเป็นเหมือนวีคสองครับ ตอนนั่งกินข้าวด้วยกันเลยครับ
อืม
อืม รวมๆกันแล้วก็แซวกันไปมาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับตอนนั้นแบบ ทุกคนพูดมากันทุกคนเลยครับเล่นกันทุกคนเลย
อืม
อ๋อชอบเวลาที่แบบผ่อนคลายแล้วก็ทุกคนสนุกสนานด้วยกันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็พร้อมหน้าพร้อมตากันคึกคักเยอะๆอ๋อตอนนี้มันก็น้อยๆขาดไป
ใช่ครับ
อืมเดี๋ยววีคหน้าก็เจอกันครบแล้ว
แล้วอยู่ในบ้านอึดอัดสุดกับอะไร
เฮฮาได้เหมือนเดิม
ที่รู้สึกว่าเป็นทุกข์ที่สุดไม่ชอบโมเมนต์นี้เลย เพราะถ้าถ้าเกิดบนเวทีมันก็จะมีโมเมนต์ที่เพื่อนต้องเดินออกนะเนี่ยครูก็ไม่ชอบ
ครับ
แต่ว่าอยู่ในบ้านนะปอไม่ชอบอะไรที่สุดอึดอัดกับอะไรที่สุด
เวลาไม่มีคนคุยด้วยครับ
เหรอ อ๋ออึดอัด อืม แล้วมันมีคนไม่คุยกับปอด้วยเหรอ
ไม่ครับเวลาแบบ ไม่รู้ดิ เวลาแบบ คุยกันแล้วไม่มีคนมาคุยด้วย อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ก็
ไม่มีคนมาคุยด้วย
แล้วปออยู่ตรงไหน
หรือว่า
<laughs> ตอนนี้ปออยู่ตรงไหน
เออหรือว่าหรือว่าเวลาที่เกิดเหตุการณ์ในบ้านที่เขาไม่คุยกันหรือว่าเขาไม่มาคุยกับเราอันไหน
หมายถึง มันก็ทั้งสองอย่างนะครับ
อืม
อืม แต่อึดอัด
ครับ
ปอคุยกับใครน้อยที่สุด ตอนเนี้ย <coughs> ในบ้าน นิว หรือใครต้น
นิวนิวก็มาครับพี่ต้นพี่ต้นก็คุยเยอะครับ
น้ำแข็ง ปั๊ม
ปั๊มคุยเยอะอยู่ครับ
บอส
บอสก็คุยในห้องน้ำครับคุยบ่อยกับบอสก็
เหลือใคร
เกมไหมครับเกมเหรอแต่เกมก็
เจฟไหม
ก็คุยน้อยอะครับก็เกมก็คุยน้อย
อืม
แต่ก็
แต่คำว่าคุยน้อยไม่ได้หมายความว่าไม่สนิทที่สุดใช่ไหม
เซลล์อะไรครับใช่ใช่ครับ
ความฝัน ตอนนี้มันเปลี่ยนไปไหม จากแรกๆที่มาสมัคร หรือจากตอนที่ก่อนมาสมัครมองเป้าหมายชีวิตไว้ยังไงแล้วพอได้มาอยู่บ้านเนี้ยสิบเอ็ดวีคแล้วมันมีอะไรเปลี่ยนไหม
ไม่ไม่เปลี่ยนนะครับ คือผมอยาก อยากเป็นนักร้องที่แบบ จัดคอนเสิร์ตบ่อยๆครับ
อืม
มีคอนเสิร์ตใหญ่ๆแล้วมีคนมาเชียร์
อืม
มีความสุขเวลาเห็นคนมาเชียร์ อืม
อยากร้องเพลงสไตล์อะไร
อยากร้องที่จริงอยากร้องได้ทุกแนวเลยครับแต่คือที่ชอบก็จะเป็น ประมาณ ไม่ถึงกับ อาร์ แอนด์ บี ไปเลยแต่แบบ ให้มันเป็น อาร์ แอนด์ บี บ้างนะครับ
คือเป็นพ็อปนิดๆมี
ครับครับเป็นพ็อป
อาร์ แอนด์ บี มีกลิ่นอายหน่อยทำไมถึงชอบอะไรของ อาร์ แอนด์ บี ชอบการสื่ออารมณ์หรือชอบการ improvise หรือชอบ ลีลาของเขา
รู้สึกว่า ถ้าแบบ ถ้าไม่ถ้าไม่ปล่อยอารมณ์มันจะร้องไม่ได้ครับ
อืม
มัน <laughs> มันจะไอ้นี่เสียงแบบให้มันลื่นๆไปได้ยากอะไรครับ
อืมชอบเพลงช้าหรือเพลงเร็ว
ทั้งสองเลยครับไม่รู้ตอนแรกไม่ชอบเพลงเร็วนะครับ
<laughs> ใช่
แต่พอได้ร้องเพลงเร็วก็สนุกดีครับ
เคยถาม
ก็ทำได้ดีด้วย
เออ
อืม
ตั้งแต่วีคแรกๆแล้วนะที่เราแบบเออ
ใช่ใช่ เรื่องที่ห่วงก็ทำได้แล้ว
เร็วก็ทำได้นี่นะอืม นั่นแหละเลยก็กลายกลายเป็นว่าก็ทุกคนก็ไม่ห่วงอะ <laughs> ก็ไปโฟกัสคนอื่นแทน
ครับ
ก็สำหรับปอก็คงไม่ไม่มีอะไรที่ครูห่วงเลย
ก็
อืม
ในความเป็นนามสกุลติด เอ เอฟ เจ็ด ไปครูก็คิดว่า ปอคงจะไม่ทำอะไร ที่มันน่าน่าห่วงอ่ะทั้งเรื่องของระเบียบวินัย เรื่องของความตั้งใจมุ่งมั่น เรื่องความสามารถที่ที่มันมีอยู่ นะครับอันนี้ไม่ห่วงเลยแล้วก็รู้สึกภูมิใจด้วยที่ได้เลือกเข้ามาแล้วก็ ความลำบากที่มันเกิดขึ้นในระหว่างไปออดิชั่นมันไม่สูญเปล่าหรอกครับปอ ตอนนี้มันก็ ปอก็จะรู้กับตัวเองแล้วว่ากว่าจะเราจะได้มาอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ แล้วโดยเฉพาะการเข้ามาในโรงเรียนนี้ใน เอ เอฟ เนี่ย พอได้เข้ามาแล้วตัวเราเองเนี่ยแหละเป็นคนที่จะกำหนดว่า ถ้าเราจะไปถึงจุดหมายเราจะต้องทำยังไงซึ่งครูก็เห็นว่าปอก็ไม่ค่อยลืม ว่าเราเข้ามาเพื่ออะไรแล้วต้องทำยังไงถึงจะได้ในสิ่งนั้นมานะครับ เรื่องที่ห่วงก็ได้สอนไปหมดแล้ว เรื่องเกี่ยวกับการ <coughs> ใจเย็นเรื่องเกี่ยวกับการ วิธีการระบายหรือวิธีการแก้ปัญหากับเราหรือข้อบางข้อที่พฤติกรรมเราที่ทำไปแล้วเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อบรรยากาศและความรู้สึกและอารมณ์ของคนอื่น ซึ่งมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นอีก ครูก็ครูก็ดีใจว่าเออ ถ้าครูพูดด้วยวาจาอย่างเดียว เราจะ ทำไปก็เพราะเชื่อ แต่ไม่ได้ทำไปเพราะรู้ แต่ครูเชื่อว่าปอ ก็เจอกับสถานการณ์แล้วปอก็เห็นแล้วปอก็พอครูไปชี้บอกปอก็ได้กลับมาทบทวนว่าเออ เออหลายอย่างมันอย่างนี้อย่างนี้หรือได้รู้ในมุมที่บางทีเราก็ไม่เคยไม่เคยจะสนใจหรือเคยจะถามว่าคนอื่นเขารู้สึกยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ย พอปอรู้ มันก็เข้าใจ มันไม่ได้ทำไปเพราะครูมาด่าเราต้องทำ
ครับ
เออเพราะฉะนั้น ก็ก็เป็นข้อดีครับที่ที่รู้สึกว่าเออ ถ้าคิดได้เข้าใจเราก็จะจะมีวิธีคิดแบบใหม่ๆซึ่ง ก็ไม่ห่วงแล้วอ่ะคือตอนนี้ครูไม่ได้มองเรื่องในบ้านแล้วนะครับครูจะมองเรื่องแบบว่าการใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกละเพราะมันวีคสุดท้ายละ ก็ดีก็ก็ได้แต่พูดได้คำเดียวนะว่า ภูมิใจที่ได้เลือกเข้ามาแล้วก็ ปอก็ เป็นอย่างที่คุณครูปุ้มบอกก็เป็นนักเรียนตัวอย่างอีกคนหนึ่งที่ที่ครูจะยก เป็นตัวอย่างสำหรับ เอ เอฟ เจ็ด ได้แล้วก็ ถ้ามีคนมาถามครูหมายถึงว่าในวงการบันเทิงหรือสื่อมวลชนหรืออะไรก็แล้วแต่ปอก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่ ที่ครูจะพูดด้วยความมั่นใจว่า เอามันไปใช้เถอะ ไม่ผิดหวัง
อืม
เออจริงๆซึ่งครูไม่ได้พูดแบบนี้กับทุกคนกับลูกศิษย์ทุกคนที่มาถามนะครับ
ครูว่าจาก เออ ใช่
อ่าครับ
อืม
ครูว่าจากความจากความลำบากของเรา ตอนมาออดิชั่นนะ <laughs> มัน มันทำให้เราเห็นคุณค่ามากมากกว่าคนอื่น
อืมซึ่งมาสบายๆ
เออ ซึ่งแบบว่า เออ มีรถมาส่ง มีอะไรมาสบายๆ ไม่ต้องตะเกียกตะกายมากเท่าเราอย่างเงี้ย มันทำให้เราแบบมีแรงผลักดันมากกว่าคนอื่น ซึ่งมันเป็น มันเป็นแรงขับที่ดีอ่ะ ดีกว่าที่แบบว่า ได้ก็ได้ ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ช่างมันอะไรเงี้ย อืม แต่ของปอแบบดีแล้วที่มี ที่มีตรงนี้เป็น เป็นจุดเริ่มต้นเนาะ แล้วเมื่อถึง เมื่อเราเดินทางมาสัก สักระยะหนึ่งแล้วเราหันกลับมาดูตรงนี้เราจะภูมิใจในตัวเองว่าสิ่งที่เราพยายามตะกายมาเนี่ย <laughs> มัน มันไม่ได้สูญเปล่า มันให้สิ่งที่ดีๆกับกลับคืนมากับเรา
แล้วก็ออกไปถึงแม้ว่าไม่ได้อยู่ในบ้านแต่คำว่าที่ครูสอนมาขยันจริงใจอภัยอดทน
อืม
มันก็จะคุ้มครองเราได้ไปตลอดเพิ่มอีกอันหนึ่งก็คือกตัญญู
อืม
ซึ่งปอก็ก็ก็พูดถึงครอบครัวหรืออะไรดีอยู่แล้ว
ใช่
อืมก็สู้ต่อไปเราก็มีเป้าหมายที่เราจะต้องทำมากขึ้นนอกจากเพื่อตัวของเราแล้วก็เพื่อครอบครัวเออด้วยมันก็จะเป็นแรงให้ปอผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคไปได้นะครับครูก็จะเป็นกำลังใจให้ตลอดไม่ว่าจะอาทิตย์หน้าหรืออีกกี่ปีก็แล้วแต่
เหมือนกัน
เราก็จะเป็นครูเป็นลูกศิษย์กันตลอดไป
ครูก็เหมือนกันนะคะ มีอะไรก็หลังจากออกจากบ้านไปแล้ว ยังเป็นครูเป็นลูกศิษย์กันอยู่ มีอะไรให้ช่วยเต็มครูก็เต็มใจเสมอ
ใช่แล้วครูก็พูดได้เลยว่าคุณครูทุกคนแหละ
อืม
อืมบางทีความรู้สึกไอ้ที่แบบว่าเขาไม่สนใจเราไม่อะไรไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ชอบเราหรอกนะไม่ไม่อยากให้มองในแง่ลบว่าทำไมเขาไม่ใส่ใจเราหรืออะไรกับเราแต่ครูเชื่อว่าจริงๆแล้วมันเป็นอย่างที่ครูอธิบายแหละสองข้อนั้นน่ะเรื่องที่เขาไม่เล่นหรือเรื่องที่เขาไม่ลงมาใส่ใจอะไรมากเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วมันเหมือนคนไข้อ่ะคนไข้ป่วยหนักเราก็ต้องเข้าห้องฉุกเฉินก็ต้องรีบรักษาไปตามเคสของปอมันอาจจะดูแข็งแรงใช่ไหมแต่ข้างในไม่แข็งแรงแต่ก็ไม่เป็นไรก็ยังเดินได้ยิ้มได้ใช่ไหม
อืม เออ อันนี้ไปนอนให้น้ำเกลืออย่างเดียว ไอ้พวกนั้นทั้งหมอทั้งพยาบาล
ก็ไอ้พวกเข็นเข็นเข้าไปเข็นก็ไปผ่าตัดอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยเออก็อยากจะให้เข้าใจตรงนี้แต่นอกนั้นเชื่อเถอะว่าปอคุณครูทุกๆคนที่เขาประชุมอะไร
ต้องเข้ามารุม อืม
ครูก็แอบดูอยู่ก็ไม่เคยเห็นใครพูดถึงปอในแง่ไม่ดี
ใช่
มีแต่ช่วงแรกๆที่ที่บางคนอาจจะเป็นห่วงว่าเฮ้ยปอมันมีมุม dark นะมันมีมุมแบบมุมหงุดหงิดอารมณ์เสียมุมเหวี่ยงมุมอะไรนะแล้วถ้าเกิดแบบว่าเออเราเราทำให้เขาได้ได้ได้ค้นพบเหมือนพลัง Star Wars คือคุณจะไปทางดำหรือคุณจะไปทางขาวทางสว่างหรือทางมืดอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ครูว่ามันก็ออกมาสว่างแล้วล่ะเออก็ไม่มีอะไร
ไปเป็นเจได
เจอได้นะแล้วพอจบไปก็เนี่ยแหละครูรักครูปุ้มก็
ครับ
พอครูคิดว่าอย่างน้อยๆก็มีประโยชน์กับปอไม่ว่าจะเป็นการรับฟัง
อืม
ให้คำปรึกษาหรือจะ back up ช่วยเหลือ support อะไรตามที่ ตามที่เราทำได้ตามที่คุณครู มีแรงทำหรืออะไรเงี้ยเราก็จะช่วยกัน
ครับขอบคุณมาก
เออ กับทุกๆคนด้วยแหละไม่ไม่ใช่เฉพาะปอคนเดียว นะครับโอเค ไป
ไป
ขอบคุณครับ
ชาร์จพลังไว้ลูกแล้วพรุ่งนี้ มันจะต้องเป็นโชว์หนึ่งที่กรี๊ดดังมากอ่ะ
อืม
ให้ระวังด้วยเดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียง คนนี้ต้องแบบกรี๊ดดังแน่ๆไม่ต้องกลัวเลยแล้วคุยตั้งใจรอดู
ขอบคุณครับ
เพราะหนุ่มลาตินกระหร่อง
<laughs>
พรุ่งนี้ต้องสง่าสง่านะลูก
อืม
ลาตินกระหร่องเล้าใจของเรา
อย่ามาเดินงอเป็นกุ้ง
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอเคตามต้นให้ด้วย
ครับ
ครับขอบคุณครับ พี่ต้น